พบกับเราทีมทนายความด็อกเตอร์กิติศักดิ์เนติบัณฑิตไทยทนายความวิถีพุทธสวัสดีครับผมว่าที่ร้อยตีธนิพลสัมปักษาทีมทนายความด็อกเตอร์กิติศักด์เนติบัณฑิตไทยทนายความวิถีพุทธและทีมทนายความนะครับเดี๋วนี้นะครับผมก็จะมาตอบคาถามาผมเพื่อนๆในแฟนเพจเฟ e บ o ๊กของเรานะครับที่ียสอบถามกันเข้ามา มากเลยนะครับโดยเพื่อนท่านนี้นะครับเขาก็ได้สอบถามกันเข้ามานะครับในคำนองที่ว่าเ,าเดี๋ยวผมจะเล่าเป็นข้อจริงให้ฟังเลยนะครับก็คือว่าเมียผมเป็นครูนะครับส่วนผู้ชายคนที่เป็นชูเนะี่ยเป็นตัดอำเภอเขาคุยกันทางเน็ตนะฮะผมมีข้อความและวันเวลาที่เขาคุยกันและนัดเจอกันได้มาโดยบังเอิญนะครับผมโมโหมากแทบอยากจะฆ่าทิ้งแต่สงสารลูกนะครับลูกผมอายุเจ็ดขวบเป็นผู้หญิงผมจดที่เวีสนสมร ผมมีอาชีพทับจ้างผมจะทําอะไรได้บ้างผมจะให้เขาท้องสองคนเนี่ยหมดอนาคตออกจากราชการเลยได้ไหมหรือผมจะฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายหรือไม่นะครับนี่ก็คือคําถามจากแฟนเพจทนนี้เนาะซึ่งผมอขออนุญาตแนะนำก่อนว่าในบ้าง้นเนี่ยเราก็ทําถูกแล้วครับผมเราต้องใจเย็นๆน,นะครับคิดถึงตัวเรานะคิดถึงลูกเข้าไว้นะครับ อย่าพึ่งทำอะไรที่บุบบาปเนาะเรามาแก้ปัญหากันในทางของกฎหมายจะดีกว่านะครับซึ่งนะครับที่ได้มีการแนตาสอบถามเข้ามาเนี่ยผมขอญากชี้แจงอย่างนี้นะครับผมว่าในกรณีที่ท่านกับภรยาจดทะเบียนสมรสกันตามกฎหมายนะครับถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยครับพฤติการที่ว่าภรยาของท่านมีชู้นะครับหรือร่วมประเวณีกับผู้อื่นเป็นอาชินเนี่ยนะครับอนอกจากภรรยาที่ประพฤติชั่วอันเป็นเหตุทาให้ท่านได้รับภาดออกมาขนาดไร้แรงนะครับ ได้รับความเกลียดชังเพราะเหตุที่คงเป็นสามีของอคงเป็นสามีของภริยาอีกฝ่ายนะครับที่ประกวดช่วยอยู่ต่อไปนั้น,นอ,อันนี้ครับตอีเนี่ยเข้าข่ายเป็นเหตุที่ฟ้องหย่าที่ท่านเนจะนํามาอ้างฟ้องหยา่าภรรยาได้นะครับตามกฎหมายข้มอมมงกฎหมายแพ่งนะครับมาตรา1516นะครับผมตอนนี้เท่านั้นเนี่ยท่านสามารถฟ้องได้ทางฟ้องหย่านะครับผมภรรยาของท่านแล้วก็พร้อมกันนั้นเนี่ยท่านก็สามารถที่จะฟ้องได้ค่าทดแทนจาก ชายชูดันได้นะครับผมผู้ซึ่งล่วงเกินภรรยาของท่านไนปนในคำร,รองชูสาวนะครับแล้วก็ยังไม่พอนะฮะที่ท่านถามมาว่าแล้วผมจะาามดาเนินการเนี่ยให้เขาเนี่ยหมดอนาคตทางราชการได้ไหมนะครับอันนี้ก็มีอยู่มีกฎหมายข้อหนึ่งนะครับที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของทางวินัยนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของทางวินัยว่ากรณีที่ว่าราชการเลยครับได้อประพฤติผิดวินัยได้แล้วนะครับผมก็สามารถที่จะ มีคำสั่งให้ออกจากราชการได้นะผมโดยท่านก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์ร้องเรียนทางวินัยนะครับบุคคลทั้งสองเนี่ยต่อผู้บาาัญชาที่เขาได้สั่งกัดอยู่ครับผมหลังจากที่ร้องเรียนไปแล้วเนี่ยก็เป็นอำนาจของหน่วยงานราชการที่จะทําการพิจารณาตอบสอบสวนนะครับหาความจริงว่าเป็นยังไงแล้วก็มีคําสั่งต่อไปนะครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสําหรับการตอบคําถามของแฟนเพจท่านนี้นะครับท่านใดที่มีคําถามนะครับก็สามารถ สอบถามเข้ามาทางแฟนเพจ Facebook ของเราได้นะครับหรือนะครับจะโทรมาหาธนาคามโดยตรงได้เลยนะครับทางเรายินดีช่วยเหลือทุกท่านนะครับส่วนในครั้งหน้านะครับจะเป็นเรื่องอะไรนั้นผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสตลับวันนี้นะครับหากใครคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับผมฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe กันด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ